กระบองเพชร หรือ cactus เป็นพืชที่มีต้นกำเนิดจากทวีปอเมริกา แต่ในปัจจุบันได้รับความนิยมในการปลูกในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย สาเหตุที่กระบองเพชรเป็นที่นิยมในไทยเนื่องจากมีลักษณะและรูปทรงที่หลากหลาย สวยงาม และดูแลง่ายกระบองเพชรมีคุณสมบัติทนทานต่อสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งได้ดี จึงเหมาะกับสภาพภูมิอากาศในหลายพื้นที่ของประเทศไทย การปลูกกระบองเพชรในไทย 1. ดินและกระถาง ควรใช้ดินที่ระบายน้ำได้ดี เช่น ดินทรายผสมกับหินภูเขาไฟ และควรเลือกกระถางที่มีรูระบายน้ำ 2. แสงแดด กระบองเพชรต้องการแสงแดดจัด ควรวางไว้ในที่ที่มีแสงแดดส่องถึงตลอดวัน แต่ควรระวังไม่ให้โดนแดดตรงๆ ในช่วงเวลาที่แดดแรงมากเกินไป 3. การรดน้ำ กระบองเพชรไม่ต้องการน้ำมากนัก ควรรดน้ำเมื่อดินแห้งแล้วเท่านั้น ในช่วงฤดูฝนควรระวังการรดน้ำ เพราะอาจทำให้รากเน่าได้ 4. การขยายพันธุ์ สามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธี เช่น การแยกหน่อ การปักชำ และการเพาะเมล็ด สายพันธุ์ที่นิยมในไทย 1. แอโทนไฟตัม มีลักษณะเป็นลำต้นทรงกลม มีจุดสีขาวบนลำต้น 2. ยิมโนคาไลเซียม มีลำต้นทรงกลม และมีดอกที่สวยงาม 3. มามิลาเรีย มีลำต้นทรงกลม และมีหนามรอบลำต้น กระบองเพชรเป็นพืชที่ให้ความสวยงาม และเป็นที่นิยมในการตกแต่งบ้านหรือสวนในประเทศไทย ซึ่งนอกจากจะให้ความสวยงามแล้ว ยังเป็นพืชที่ดูแลง่ายและทนทานอีกด้วย กระบองเพชรที่สามารถรับประทานได้มีหลายพันธุ์ และแต่ละพันธุ์ก็มีวิธีการเตรียม และรับประทานที่แตกต่างกัน ดังนี้ 1. นอปพันธุ์หรือ prickly pear ใบของกระบองเพชรชนิดนี้เรียกว่านอปพันธุ์มักใช้ในอาหารเม็กซิกัน เช่น ทำสลัดต้มผัด หรือใส่ในทาโก้ ส่วนผล หรือที่เรียกว่า prickly pear มีรสหวาน และสามารถนำมาทำเป็นน้ำผลไม้แยม หรือกินสด 2. ซากุอาโร ผลไม้ของซากุอาโรมักใช้ทำแยม เยลลี่ หรือเครื่องดื่ม ผลไม้สุกของมันมีรสหวาน และอุดมไปด้วยวิตามินซี 3. บาเรล cactus ผลของบาเรล cactus มีรสเปรี้ยว และสามารถกินสดๆ หรือใช้ทำแยมได้ 4. กระบองเพชร แซกแทดแซกัด ผลของกระบองเพชร แซกแทดแซกัดสามารถกินสดๆ และมักใช้ทำเครื่องดื่มหรือขนมหวาน ก่อนการบริโภคกระบองเพชรควรปฏิบัติดังนี้ การเตรียม ล้างให้สะอาดเพื่อเอาหนามหรือขนที่ติดอยู่บนผิวออก การตรวจสอบความปลอดภัย ไม่ควรกินกระบองเพชรที่ไม่รู้จักหรือไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นพันธุ์ที่สามารถรับประทานได้ การปรุงอาหาร บางชนิดอาจต้องผ่านการปรุงอาหารก่อนการบริโภค เช่น การต้ม ผัด หรือตากแห้ง ขอบคุณครับที่ติดตามโชคดี มีชัยสบายดีครับ